สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งเฮลตี้ค่ะ สำหรับสองรูปที่เพื่อนๆทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือรูปผึ้งที่มีผิวที่ดำ ดำดำค่ะเพื่อนๆ และอีกรูปก็คือผิวที่ดูกระจ่างใสนะคะทุกคนนะ วันนี้ผึ้งมีเคล็ดลับในการดื่มคอลลาเจนเอามาฝากให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ผึ้งต้องขออนุญาตพากย์เสียงนะคะทุกคน เพื่อความเข้าใจในเนื้อหาของคลิปเนาะค่ะ เริ่มเรื่องเลยก็คือตื่นเช้ามาเพื่อนๆก็ดื่มน้ำก่อนเลยค่ะ หนึ่งแก้ว เพื่อนๆจะใช้น้ำอุณหภูมิปกติก็ได้ หรือจะเป็นน้ำเย็นก็ได้ ข้อดีของน้ำเย็นนะคะเพื่อนๆ น้ำเย็นเนี่ยเขาจะไปช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญของเราทำงานได้ดีขึ้นนะคะทุกคนนะ ก่อนดื่มคอลลาเจนนะคะทุกคน ให้เพื่อนๆดื่มน้ำแบบนี้หนึ่งแก้วค่ะทุกคนนะ เมื่อดื่มหมดแก้วแล้วทีนี้เราก็จะมาเตรียมคอลลาเจนนะคะทุกคน เพื่อนๆใช้ยี่ห้อไหนก็ยี่ห้อนั้นนะคะ เอาที่เพื่อนๆสะดวกเลย ส่วนผึ้งก็ไปได้เรื่อยๆ ยี่ห้อไหนดีผึ้งก็ไป ยี่ห้อไหนดีผึ้งก็ไปอีก คือผึ้งไม่จำเจอยู่ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนะ และส่วนสามหลอดนี้ก็คือวิตามินซีแบบเม็ดนะคะ ก็คือเม็ดฟูนั่นเองนะ ส่วนตัวนี้ผึ้งสั่งมาจากเพจนะ ก็คือมันเป็นเม็ดฟูวิตามินซีจากเยอรมันค่ะทุกคนนะ ก่อนอื่นผึ้งก็จะเทน้ำลงไปในแก้ว อ่า ผึ้งอยากจะบอกเพื่อนๆว่าแก้วนี่ขอไซส์ใหญ่หน่อยนะ เพราะว่าเราต้องการน้ำปริมาณเยอะ เพราะเราใช้ทั้งคอลลาเจนและก็วิตามินซีนะคะทุกคน อันดับแรกเลย ผึ้งจะใส่ วิตามินซีเม็ดฟูลงไปในแก้วหนึ่งเม็ดนะคะทุกคน ตัวนี้รสชาติดีค่ะเพื่อนๆนะ ส่วนอันดับที่สองก็ตามด้วยคอลลาเจนค่ะนะ เพื่อนๆใช้ยี่ห้ออะไรก็ยี่ห้อนั้นนะ ไม่จำเป็นต้องตามผึ้งก็ได้ค่ะ เพราะว่าร่างกายของคนเราเนี่ย เอ่อ มันก็ไม่สามารถจะเหมือนกันได้นะ ก็เทตามลงไปแบบนี้นะ จากนั้นเราก็ ตั้งแช่ทิ้งไว้แบบนี้จนกว่าเม็ดฟูละลาย ตัวคอลลาเจนละลายนะคะ แล้วเราค่อยดื่มค่ะ เมื่อละลายแล้วทีนี้ เราก็มาดื่มคอลลาเจน ตามไปได้เลยนะ แก้วของผึ้งใหญ่มาก และรสชาติดีมากนะคะทุกคนนะ สรุปก็คือเคล็ดลับในการดื่มคอลลาเจนให้ผิวขาวไวนะ ก็คือดื่มน้ำหนึ่งแก้ว แล้วก็ตามด้วยคอลลาเจนผสมวิตามินซีหนึ่งแก้วค่ะทุกคนนะ และถ้าเกิดว่าใครต้องการอยากจะลดน้ำหนักไปในตัว เพื่อนๆไปกินข้าวเที่ยงเลยนะคะเพื่อนๆนะ ตอนเช้าไม่ต้องกิน กิน เอ่อ แปลว่าดื่มน้ำหนึ่งแก้ว คอลลาเจนหนึ่งแก้ว แน่นอน อิ่มมาก อิ่มน้ำมาก และที่สำคัญได้ประโยชน์นะ เพื่อนๆไม่ต้องกินอาหารตามหลังได้เลยนะ และอย่างที่เพิ่งพูดไว้ ถ้าเกิดใครต้องการลดน้ำหนักก็ไปกินข้าวเที่ยงได้เลยนะ ค่ะ สำหรับคลิปวันนี้พึ่งก็มีเคล็ดลับในการดื่มคอลลาเจนผสมวิตามินซียังไงให้ผิวขาวเร็วขาวไว ไม่ต้องรอนานถึง 3 เดือนอีกต่อไปแล้ว เอามาฝากนะคะ ลองทำตามกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ